พนกะตะกรรพนตั <c oughs> งบาคงเป็นเชียร์พื้นที่พี่น้องไอ้เชียร์บินนาะกรังชนพี่น, <c oughs> นอนนอนจะตีลงไ,ดดลไป

วานนี่มีฝนตกพี่น้องวานนีฝนตกมื้อนี้ก็ยังตกอยู่ดให้พอดีอาาพอดีอยู่ยพี่น้องตกก็ตกแบบสิแห้งนี่ก็บ่แม่นเด้คายว่าฝนตกฤดูใหม่นี่จะปไข่มันมันท ผลเป็นผู้ผลอาเลื่อนมาคะแนบอาเนวิทเน่ะแล้วเขาางผลเก่งย่างนี้วิทย์ไขทเพราะว่านใหญ่เป็นจุดแก่งผลช่วงผลตกไปรู้นี่เนาะันเป็นไปดูห่อนนี่เนี่ยถ้าว่าเขาแกางผลช่วงน้ำน้ำเดือดเจ็ดเปลีเขางเนี่ยผมเป็นยังไม่หลงแต่ว่าเขากางทุวนเนี่ยมันจะเป็นเนาะ Ở đây cả không nữa, hơn không quái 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 Top sau vừa ra thang quang quanh luôn tiệm luôn nắp, được, dìm ngăn được, dìm ngăn được, dìm ngăn được, dìm phải được, dìm ngăn được, dìm ngăn được, dìm ngăn được, เออดูออบกรสมโอ้จานเพราะว่าเพราะว่าแบบยันตอนมัน uh, ยังน้อยพัด <achieve> วันไดีนะจานเด้อมันหายไวไปดีจังะไปดีจังวมันหายไวพัดวันมันมันสบโปเจกตตอนจะน้อยเพาะันโม่ชึ้เจ็บสเอนาะแทงให้เลยพันวันยูนอเอะ บันทึกใช่บันทึกเสียงเพลงลอยมายยยตุ่มตุ่มนีโน่บันไปใช่เดี๋ยวให้ลุงมาล้มกับน้องชายก่อนบัดนี้พี่น,อนนะอ้อยเนาะเพราะว่าลุงเขามาตำลังหมูนะเอ้เป็นไข่นักแห้งนี่พี่น้องพอ,อ,อตอนแรกก็คิดว่าเป็นตะลุงหนวดเนะต้องลุงลืมคนกับว่าเป็นที่กันคนวลยไอ้นี่เจ็บหน้าอึ้กเลยนะ ว่าการไปปวดนะไปปวดนจะคลองแล้วบ่คอมัยังไอากาศเป็นยอมันนี่หดกลางคืนก็ยังฟนตกใหญ่ยืมหมอหนึ่งไว้หมอนตัวหนึ่งกอซึ้งอเต้นเต้นจะมาแล้วบ่เนี่ยเียนกันใช่ไหมเมื่อใดหนี่ย แรงเลยมนไปได้เป็นเรงเยเปี่ยเป็นบาหลัเต้นเนี่ยมาจากดังสอบดามด<ะ>า,างเา,า,ากางชูใช้เน่หมองไนเน่นะบนบถถนบนเนนสามนานดางดินนดอยู่หิมทางกันหนึ่ง่ดยมองทางขึ้นไหนอยู่เน,นาะ ทไม่ใหญ่พี่ดาไงมีมาไปสันบ่มวนว่นเองไว้เอไวมวนป่ะมวนป่ะมวนมวนอะไรเป็นกับแกข้าวชาเรื่อให้กระมาเดยดูฮะโดยโดยโดยดูดพ่อจะเชิญคนหละ

บปได้แล้วเราไได้ไปรถไปไม่ใช่ไปกับแม่เจ้าโดนทั้งมัดมาหอยไม่มาหอยไม่ใช่ใช่เอาหม้อยุหม้อพันเมีอะไม่แห่งกันเลยแล้วกันได้เนี่ยเอาน้องในเฮาไปเห็ดอันนั้นก่อนอนามัยตัวนั้นก่อนไปอยู่โอเคโอเคเอเอเป็นน้องรุดาเพิ่นหวนเนาะหวนไวขนาดเลยเท่าไหรเนี่ย จะหน่อยนี่นอกชาซัมสิเกบเล้หรือนอกชาเอเนเวลาผันค้านเพิ่นแล่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังตีคอยยุ่งคอยตีเดี๋ยวนี้นะมกอหนุวะเป็นหนุมวะเวลาเวลาหนุนมักหนุนดิแม่หนมนี่หนุนวันนี้อือเป็นกำลังกันจากดิ่นนอกกำลังชนหน่อย จะตีน้องคอยดูน้จ้าจะตีรายายจะมาตีน้องคอยมาคอยอุ้มเองนี่พายี่ขาเนี่ยเลขิงเาอมยังไขิงเาแล้วบอลุงฮอกรีดมะกีนเอ๋ลุงเอ๋ลุงยังลุงจากินโอ้ยลุงป็นไข่ลุงชื่อบักเตงมาแบบลืมมาลุกจากรถต้องมายาว้นเียเดี๋ยวเพม่นมาพ่นแหละเพม่นนมาเอเลยซื้อได้บ

ลุงเฮามาเสพไก่ยืนคอยนี้เจ้าหน้าที่เป้งแล้วิงไก่สนไก่ไก่เซโปนไก่เโปนปึแมนบแมนปิงไก่สโนวบได้ปิงอยู่สโนปงอยู่เซโปนอืมคนชื่อชื่อไก่มาปิงอยู่นี่เบิร์ื่นเวียนขื่นชันของน้องชายวันที่สิบีแล้วน้องชายเนาะแรวงนี่นอนนีรับอยู่วแ่งนี่เนาะดีใจเนี่ ตินเต็นเลยฮะตกเตียงเลยตกเตียงเลยวะมานอนนี่นี่ต้องต้องมาแลให้มันตกเตียงบัวเคยบัวเคยฟาดบนตูน่ะหมดแห้งมันฟาดตุ้มโอ้ยอันนี้ยินเสียงมันฟาดอ่ะเขาบอกมันอนหุ่นนอนควงวะเขาบอกซอยเอสตอนนั้นคนหก็นนอนทางไอ้แบนนี่เขานอนทางนี้มุงยางควาง ต๊ะบ่เต uh. yeah. wow, ีงใช่ไบ่เตียงมันเต็มเน่เตียงนตเฉพาะคนนึ่งแต่เอาเออยู่สองคนมันก็เต็มเตียงที่ทังบ่บุญชอมาเหอบ่หวเตียงหน่อยเนาะเตียงัดตายที่เราก็ุงกรุงกรุงไอปาเนื้ก้องหุ่มหน่อก็จะมนเมื่อเน่ คนที่รับสารเขาเป็นใคร่่อหุแดงเนาะแม่เด็ใจเก็บเอ้ยเอาไจะสอนเป็นปะสอนสอนสอนปลาสอนกุ้งสอนหอยสอนปูสอนปลาแล้วแบบเป็นนะโอ้ จับม <si ือเจ้าก็ซ่อนเป็นจับจับจัซ่อนซ่อนมาเป็นบอสซ่อนน้ำค่อยมันยังซ่อนมาเป็นไปเดี๋ยวมันี่มันไปอ่านหนังแบบนี้สอมานี่นกชายพระลูกหลวงไปสอนไปนกเจ้าเอาเอาเอากระยังเนอะจับไปยังเนอะจับตอมเนอะตอมต่อมคือกระยังไปไกลว่าดวงชานี่

มันมีเวลาเมื่อไหร่ชิมามีเวลากับชิมาดินน้ำเมิอมีเวลาตียช่สวงสวิงเจ้าเตียมไว้เดี๋ยวราจิไปเพื่อนืียมมาแร้วท่า เดี๋ยวถาทั้งเป็นมาเมดทคนเลเนาะเี่อป็นมาเรเสียงเหรเ่นเียงป็นเายเด่น่นเด่เดียงไม่มีววยเอลยรนยมาไวขึ้นที่มาด้เนาะมงเนะลุงแก่มาเตงก็เด้เป็นมาเลยเดี๋ซีมปตงเเราเลย ว่ายเพื passes, ่อนเชื่อก็ได้ตำวลาไป่อสอสอบกุ้งคนแล้วองไงะโอ้เก้าพื้ <tur> <us> นที <c oughs> ่โอโอเคโดยโดยโดยเอาไว้เพื่อสอนกุ้งสอนนั่นเพือได้ป่ากินก้าวเข้ อ๋อันนี้พอจะเคลียร์พื้นที่ว่เนี่เลยอือเป็นอ๋อเป็นอยู่พุ่นบ่ะัวเจ้าไปเตรียมไม่เด้อจะบงสีบิงกระจงกระยังเจ้าไปสีมานบ่เน้องมึงขุ่มขุ่มขุ่มอ้โไหนนั่นมันต้องทำกุมีอะไร โอ้ของเหอของเหนี่นี่ตักึ้นมานหนีว่าอนะเหรอ่ะต้องบอกวับพวกตักึ้นมานหนีเนาะหมอหมอนี่ก็บ้าไก่นี่งันเตียมเลยตุนต้นนี่เพิ่งว่ามี้สามเนาะแต่ว่าทนามาเบือคนจีมาจากสิมาจากมองเจ้าหูรือเป่ามาจากมื ตอนแรกตอนเร่งป่ะเลยเอ,อือตอนเร่งพี่น้องเลยอาจี่ส่วงของคำเนาะมีมีมีไผ้าย่ยสลยกลางเลยมีจ้าคนถอยกลาเงเทงานเพิ่นละเออเทมงานผู้เต้นน่ะลูกน้องเพิน่นลายเลยอ๋เอเขาไม่ได้ยื้อซื่อละพันธ์เองว่าเช่าบ้านท่านไหน่นะ พอคูเคเกัดทำพอค่อยป่อรูอือแล้วพอจะสันมาเนาะปัวปัวลุงนัดเรัวโอ้ยเยังเียวน้าดาเยอะยอนเอาไว้ยว่าไ้ได้เอาไปกเนาดยอะี่น้งเว้ยไใส่เพ่เพิดบ่ เป็นแน่เจ้าเจ้าบริ่างเมื่อบะบริ่างเมื่อบะอยู่น้ำคอยม้วนอืเื่อนยพัเ้นเเลยฝันเลยทุนทุบานเลยเต้นเลยเนาะคนเพ้งเต้นเลยฝันเลยทุกันวะเต้นกันวะะบรเษัทสากะ อันน mm. mm. oh. yeah. ั้นเหาเหาทูเฮือเงินประเทศมันค่อยทู่มันเต้นดิเจ้าก็คือกันเราคอยทู่ทู่ทูทู่เจ้าเตนเจ้าก็เต้นแล้วก่นเต้นหนึ่โตเต้นมาเลยหลังแล้วใดหนึงนึ่งซ้มคอยคือกันเดีวแล้กันหน้อยก็ต้องมาเจอกันลูกโอ้ยนันกาล อันอยู่บ้านเนี่เจ้าเคยหลินแบบที่ว่าตะไค่แเจ้ามีมูมีอยังหลินแบบมนชื่นคืออยู่กับงชบ่มีบ่มีดิมีกับบุกเป็นไปไหนเนาะมีกับบกค่อยเล่นบนวฟังนี่กับบุมนบนไหเนาะคุยน้ำม้ยน้ำจนแจงกึนนีุ่ขึ้นนี่ยอ๋อน้ำเป็นวายได้่น้าไหนไคุยลินนะฮะอ๋อ เจ้าโแล้วก็นอนเจ้าขึ้นไปเยี่ยมเพื่อนเราอยู่ปะไม่ไปปะนี่ว่านี่ว่าไปไม่ไปแล้วอันแล้วว่าขึ้นเพื่อนนี่ขึ้นเพื่อนนี่เจ้าเจ้าบอกเราอยู่ปะบอกมบสิบอกใช่ไหมอ้าเพื่อนบ้านเี่ย่างเอาย่างโอุ้ยย่าง ก็ยางกันยางมาตั้งแต่พอดสามโมงเช <Yeah. S 1> ้าพอดับเอาหัวเห็นองโอ้ยใจรวยเลยฮ่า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 มองไปมุมนี้บุมีิขนมกินเนาะน้องชายกบ่มีมนี้เนาะ มีก็บังโมโเขาอยู่ในมันกันมวลนะคะน้องตีข้อกันดีเล้วพี่น้องเ้ยเก็บน้องคนว้าแล้คุณดเข้ากันดีแม่จะได้ดูดาวไหมจังควบได้เอิญว่าเปลี่ยนอีกชนิหน no ึ่งดาว่าเป็นดวงดาวฮะดวงดาวแม่ค่อยดาวแม่ดูดาวว่ะดูดาวนะเอิญเอิญน้องดาวก็ได้ว้าโมเนเอิญเอิญเอิญน้องนุชน้องนุชซื้อ จะหน่อยแบบอีกประมาณจากสองสามเดือนนี้โอ้ยข่อยมีแรงนึกจะภาพพอดนเลนไรน้องนุ้นี่น้องนุ้บโมักบบมักเล้วบมักเล่เนาะอันน่าเจาะทางขยะมันอุนเจาะด๋อยช่วยกินช่วยเนี้ยเจาะดอยคือเอออันนะ ว่าเพื่อนกำลังหันาหายอยู่ห้องเนาะยากเลยตั้งตั้งแต่มานนี่น้องดฤดาวยังไปยังบริไปยังไหนวะไปเที่ยวยังบริไปเนะาะเดินกับมิเตอม,มือนี่ได้อเน,อะนอาะน้องใช้ชวนไปสดไม่มน่าเรากผไปอ,อาบน้ำเนาะไป่หรอกกลับน้ำเดี๋ยวมือนี่เดี๋ยวลุงึ้นไปลุงกลับลงมาก่อนเนดะ้อ ทะทั้งทีมงานเป็นมาทุกวันจะเป็นมาเพื่พ่อเจ้าเห็นนะนน้กับลกนวดก็ที่ได้ตไปหาทั้งน้องหน้าเนน้องห้น้องไวยกับน้องไซน้อไนลำลาพ่อแม่เป็่ี้ได้เนาะโดยโดยโดยดีไม่แห้งกันเป็นเพื่อนใหม่ไปดีน้องรุดดานัดงนุ่นดานางนุดา นั่นคือ đi ยังตู đi. ชื่อกัดเต็มอยู่นี่ โอ้ยหานะไปกับสเปนไปพ่น <stuffed> กับตะกรุตะกรงพอนางบ่าวคงเป็นเคลียพื้นที่พี่น้องเคลียเพื่อว่าเรื่องเต้นพอเต้นมันมีสามดังเนาะเต้นนี่เป็นมาืัอแรงเมืนว่าตอนแรงเนาะมาตอนแรงดังถ้าได้จะเช้าก่อนนานะ ดาก็ยังหนึ่งสามสามแสนสามแสนมีสามลังเลยอุปกรณ์ของคุนครบบ่างใารเตนเนาะอุปกรณ์มีครบมีมากกว่าคนเหมือนกลางหายเลยเป็นบ้างส่วงแรงเนาะแต่ค่าบ่งค o ไ g o ไป็นภาษาอะไรมันี่เป็นภนียนน อันนี้แบบออกไปพิ่นเลยบ่หนิออกพิ่นเลยบ่อือห่าน,นด่างหนึง่งนี่ด่างหนึง่งหันด่างหนึ่งอันขึ้นเพือนนี่ขึ้น,น,นจังโมงอ่าขึ้น,ข,นขึ้นเพือนนี่บ่แมนเขาแห่หกม้งแหบแหบหกมูด้วยเป็นอ,อ๋ออแต่ผูกแขนได้ผูกแขนประมาณเก้าม้งนี่อือนาตีพี่น้องนี่

แบบว่าสมูกาไปหาเพื่อนด้อดบ่อันปูนี่คือเตะกันนะรถเทียบฮะรถรถฟอร์ดเทียบรถฟอร์ดเป็นมายังรถฟอร์ดปับนี่เนี่ยับอืมับนานเนใส่รถขึ้นอะไรบ่กระทานบอกท่นแล้วบอบอกระท่านเท่าเออเนยเเตะเลยเลยแล้วก็ขึ้นหน่อยก็จะได้หิบมาทั้งนองน้ำเนาะหาทังบ่คงเป็นลาได้เนาะเดีวกับมาหาใหม่ โดยโดยเพราะว่าจะกลับมาอีกที่าหน่องชายเป็นว่าส่วนลุ่หลวงไปสอนเป็นว่าเพราะว่าไปบรดยเนาะวันนี้อันนั้นชอยเวียกชอยงานแบบเอาเนี่ยครับครับอาจารย์นะเป็นว่าอือพอดีทั้งหน้องชายเป็นส่วนไปบไายกับไุญว่ากันเนาะเนี่ยเป็นคำว่างโฆษณาว่างคำว่างเคำว่ไป อาเนาะม่แต่สำเนีเรหนวดกิไปทางน้องเลยเนาะนะเราพี่นงกเป็นบอกขาวหาทางยาติพงกเรเนาะเนทาดอกนู้นอ่นมพับพกเต้นนแรกเราโตมาเต้นมากเพ่นเาเราเต้นมากได้เลยตอนนี้กัเียงเียงทองเพียงอะไทุกอย่างเราต้องหนางนาดีนหนาวที่ว่านันอันน้นเียงเราะพีองเนาะ่ะกับวอย่ารเาพีอง ไปพี่ดอกพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางหน่อยเด้อหวกอจะมีกำลังใจถ่ายคลิปดคลิปใหม่อางทั้งพี่อกกระชับกรื่อยเนาะการับคลิป้อก่ามด้ด้วันทุกจที่ว่าเออที่ว่าดาเนะับกายารหม่อยเนาะปก็เดนะครับมีแต่ไพี่ดอกพี่ดีแพีงอบเือด้วยกันช่องที่ฟังด้วยกดะคลิปไปเด้อ